นะครับวิธีการใช้ KV หกร้อย นะครับหรือน้ำยาล้างรอยเชื่อมสแตนเลสนะครับวิธีการใช้งานเพียงแค่นะครับใช้แปรงนะครับทำการจุ่มน้ำยานะครับ KV หกร้อย นะครับแล้วก็ทาไปบนแนวเชื่อมนะครับที่เราต้องการจะทำความสะอาดนะครับหลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณห้าสิบนาทีแล้วนะครับเราก็มาทำการทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดกันนะครับ วิธีการทำความสะอาดนะครับก็ใช้น้ำนะครับ น้ำสะอาดนะครับ เทราดลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ใช้แปรง ทำการเช็ดอีกครั้งนะครับ นี่ครับแนวเชื่อมที่เราเชื่อมมาจากดำๆนะครับก็จะขาวใส นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็นะครับ แนวเชื่อมก็จะ เงานะครับขาวใสเงานะครับแตกต่างจากฝั่งนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งตรงข้ามที่ไม่ได้ใช้น้ำยานะครับแต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ใช้น้ำยานะครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร โคเวทครบเครื่องเรื่องเชื่อมตัด